ได้ยินปะคะโหลูกเห็บ ตกอีกแล้วนะคะ เต็มเลย นี่ ดูที่พื้นนะคะ วันนี้ มาหา เห็ดผึ้งแม่มดกันนะคะ Hexenröhrling ค่ะ
น่าจะมีขึ้นให้เก็บแล้วนะคะ
อากาศเย็นมากนะวันนี้
เห็นเขาบอกว่าวันนี้หิมะจะตกอีกนะคะ
4 องศา หิมะตกด้วย วันนี้นะ อาทิตย์ที่แล้วอากาศดีๆ 25 องศา วันนี้ 4 ไปดูกันเลยดีกว่า
มีให้เก็บจริงๆด้วยค่ะ
1 2 3ไหนอันที่ 4 นี่ ดอกที่ 4 ค่ะ ว้าว
Die zweite.
<laughs> มาเร็วมากนะคะ ปีนี้ เพิ่งเมษาออกมาแล้วนะคะ ปีที่แล้วเจอสิ้นเดือน พฤษภา เห็นปะคะเวลาเราเฉือนเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นสีฟ้านะคะ มองเห็นปะพี่ไมค์สีฟ้า อันนู้นอะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะสีฟ้าใช่ไหมเท้ายังไงเห็นปะ
เขาจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ
Oh, da ist der vierte. Schön frisch.
กำลังกินเลยเนาะ อ่อนมากนะ ตอนนี้หนาว วันนี้หนาวอะไร5 องศานะ
Es ist geschneit, muss ich sagen.
ฝนหิมะตกด้วย แต่อาทิตย์ที่แล้วไงอากาศดีเนี่ยเขาก็เลยขึ้นนะเนาะ สวยมากพี่ไมค์ ใช่ ต้องมีอีกนะคะนี่ นี่ค่ะ เห็นปะคะเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเขาแห้ง เนี่ย แตกหมดเลย หัวเขา
เพราะอาทิตย์ที่แล้วอากาศร้อนมากนะคะ โดนแดดเยอะผิวแห้งเลยแตกหมดเลย
Schön rot.
เมื่อกี้เดินผ่านไม่เห็นนะ สวย เจออีกแล้วนะคะนี่
Oh ja.
<laughs>
Dort hat es auch noch einen.
เจอเหรอ
Ja, noch einen gefunden.
โอเค
<laughs>
โอ้โห สวย อวบมากดอกนี้ ฮะ
Mhm.
เอาสวย พี่หมายบอกเจอตรงนี้ดอกไหน พี่ไม้
Das ist kleiner.
ที่ดอกเล็กมองเห็น
Ja, siehst
ไม่เก็บใช่ไหม
du.
จะปล่อย
Nicht mehr.
ไม่รู้
Es ist ja kalt, verfriert er noch da.
เอ้ยพูดถึงหนาว ไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วนะ ดูดิ โดนหนอนกินหมดแล้วด้วย ฮะ
เล็กก็เก็บนะคะ เพราะถ้าไม่เก็บเขาก็เสียอยู่แล้ว เพราะว่าอากาศเย็น แข็งตาย
เห็นปะบอกแล้ว <laughs> ถ้าปล่อยไว้ก็ไม่เหลือ
Schön.
โดนหนอนกินกับทุกดอกเลยค่ะ
นี่ดอกค่ะ นี่
Oh, das ist ja riesig.
ดอกนี้ใหญ่เลยค่ะ
Das ist ja riesig.
แต่ก็แห้งเหมือนกันเห็นปะ แตกหมดเลยบนหัว โอ้โห
Schön.
สวยเนาะ
Ups.
เอา เป็นเห็ดที่อร่อยมากเลยนะ เวลาเอาไปทำแล้วเขาไม่เละทำอาหารนะคะ กรุบกรุบดี เจออีกแล้วนะคะ ดอกนี้พี่ไม้เป็นคนเจอ
Ja, das Baby da, schau.
เอ้ยอะ โหมันแห้งมากเลยนะ
Mhm.
เอาช่วย
Ja.
เดินยังไม่ไกลเลยนะเจออีกแล้วนี่ ใกล้ๆ สวย
Haben Farbücher im Kopf langsam, gell, es muss aussehen.
ต้องเดินดูที่เก่าหลายๆรอบนะคะ รอบแรกอาจจะไม่เจอ รอบที่สองอาจจะเจอ
จ้าพี่ไมค์ แต่ว่าโดนกินแล้วนี่ โดนกินเหลือนิดเดียวเองเนี่ยแต่ใช้ได้ป่ะไม่รู้นะ นี่
Ja.
ไม่ดีเหรอ โอเคอยู่นะ
Naja.
ต้องมีอีกแน่เลยอ่ะ จ้ะใช่ป่ะ ใช่ดิ นี่ไง เห็นป่ะ พี่ไมค์นี่
Das war vorher gewesen, Hure Siech. Nicht gesehen.
พี่ไม้เขาบอกเขาเดินมาตรงนี้เหมือนกันเมื่อกี้นี้ไม่เจอไม่เห็น
Ja, du musst wirklich nehmen, das ist jetzt gefressen.
นี่ว่าโดนกินหมดแล้วเห็นปะ ตรงพื้นก็น่าจะมีนะพี่ไม้ตรงนู้นน่ะ ตรงเนินน่ะ ตรงนี้ยังมีเลย
Geschaut da. War das nicht gesehen?
ตรงพื้นก็ไม่มีเหรอตรงเนินน่ะพี่ไม้ไม่มีใช่ไหม
Das hast du nicht gesehen.
เนี่ยธรรมดาตรงเนินเนี่ยจะมีตลอด พี่ไม้บอกยังไม่มีเลย ยังไม่มี ยังไม่มี
โอ้ เห็นหรือเปล่าคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะ
Nur schnell.
นี่ค่ะ
Ja, schön, das ist schön.
โอ้โห สวยเลยนะ
Ja, das ist schön.
แดงเชีย อุ้ย <laughs> เชิญโดนกิน ดูก็สวยหรอก <laughs> กินได้แต่หัว เนี่ยหิมะตกอีกแล้วนะ หรือฝนตก
Anissa, ist nichts für dich.
ลูกเห็บตกแล้วนะพี่ไม้
โอ้โห
Schau mal, jetzt ist gut.
ได้ยินปะคะโห ลูกเห็บ ตกอีกแล้วนะคะ เต็มเลย นี่ ดูที่พื้นนะคะ นี่ เต็มเลย ดูดิ เห็นหรือเปล่าขาวๆนั่นเลย
เก็บเห็ดไม่ได้แล้วนะคะ สงสัยต้องกลับบ้านแล้วนี่
ดูวิวค่ะ มองไม่เห็นเลยนะนี่ มืดใช่ ดูวิวค่ะ มองไม่เห็นเลย โอ้โห ตกใหญ่เลย
มืดเหมือนกับมีหมอกเลยนะคะ
ว้าย
Oh, Kanisha.
โอ้ย เจ็บ
Ja, Kanisha, schau, Kanisha. Ah, Kanisha filmen.
<laughs> ดูไอ้เจ้าหมาน้อย ลูกเห็บเต็มตัวเลย <laughs> ดู
<laughs> Sie flüchtet.
<laughs> หนีไปไหน
<laughs>
อะ
Unter den Baum.
<laughs> เดี๋ยว เต็มเลย ว้าย
Mega.
โอ้
<laughs> Dann geht's zurück, ja.
เออ
ดูค่ะ แป๊บเดียวพื้นขาวหมดเลยนะ
<laughs> ใช่เฉย
มองไม่เห็นเห็ดแล้วนะคะ
โอ้ย มือเย็น
Also leer ist ganz weiss.
เออ ดูดิ แป๊บเดียวขาวหมดเลย
กลับบ้านแล้วค่ะ แบบเนี้ยหาเห็ดไม่เจอแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Anisha!
หนาวด้วยนะ
Hey!
สั่นเลยอ่ะ
น่าสงสารมากเจ้าหมาน้อย
Anisha!
สั่นเลย